ภาพพจน์ของอ้วนเสี้ยวโดยทั่วไปมีลักษณะความเป็นผู้ดีเก่า มากแผนการแต่ไร้การตัดสินใจที่เด็ดขาด หากแต่เราต้องไม่ลืมว่าก่อนการเข้มแข็งของโจโฉ เล่าปี่ ซุนกวน อ้วนเสี้ยวเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินมาก่อน การครอบครองแผ่นดินได้มากที่สุดของโจโฉในการต่อมา ก็เป็นเพราะได้กลืนปลาใหญ่อย่างอ้วนเสี้ยวไป นั่นแสดงให้เห็นว่าอ้วนเสี้ยวก่อร่างสร้างตัวได้เจ๋งทีเดียว การก่อร่างสร้างตัวของอ้วนเสี้ยวนั้น ประกอบไปด้วยจุดแข็งสองอย่างก็คือ หนึ่ง บารมีของตระกูลที่สั่งสมมา และ สอง การวางตัวแบบตีสองหน้าของอ้วนเสี้ยว ในข้อแรกนั้นอ้วนเสี้ยวสืบเชื้อสายขุนนางสี่ชั่วคน เดิมอยู่ร่วมกับสังกัดเดียวกับโจโฉภายใต้การบังคับบัญชาของโฮจิน เขาเป็นคนสนับสนุนให้โฮจินเรียกตั๋งโต๊ะแม่ทัพหัว